มาแล้วค่ะ เอฟ ซี ที่รักทุกๆท่านยังคงได้รับการทักทายและตอบรับเป็นอย่างดีจาก เอฟ ซี ที่บอกให้รู้ว่าใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง ขอบคุณสำหรับคำทักทายที่เป็นกำลังใจให้แอดมินได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆที่ให้ความหลอนความตื่นเต้นความเพลิดเพลินและยังให้คติสอนใจเตือนใจเตือนตนซึ่งแม้แต่แอดมินเองก็ต้องคอยเตือนตนเองอยู่เสมอนะคะ ซึ่งเรื่องราวที่แอดมินได้นำเสนอในทุกๆเรื่องถ้ามันทำให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ชมผู้ฟังไม่มากก็น้อยแอดรู้สึกภาคภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสังคมให้น่าอยู่ขึ้นหลังจากความเปลี่ยนแปลงที่เจริญขึ้นในด้านวัตถุและเทคโนโลยีแต่ความเจริญทางด้านจิตใจที่เจริญขึ้นตามไปด้วยหรือเสื่อมถอยลดน้อยลงไปแค่นี้ก็ดีใจที่สุดแล้วค่ะ ทักทายคุยกันหอมปากหอมคอคราวนี้ก็ถึงเวลานำเสนอ อี พี ใหม่ใน อี พี ที่หนึ่งหนึ่งห้า พร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอได้เลยจ้า อี พี หนึ่งหนึ่งห้า มาแล้วในตอน โรงแรมหลอน ช่วงนี้ปลายปีและกำลังจะก้าวข้ามปีเก่าเพื่อเดินหน้าไปยังปีใหม่ที่จะต้องใช้ไหลกว่าเดิม หลายๆคนคาดหวังไว้อย่างนั้นนอกจากปีเก่าที่กำลังจะผ่านไปใครๆอีกหลายคนคงจะมีแพลนที่จะเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ปีนี้เป็นปีที่หยุดยาวหลายวันเลยทีเดียว แต่ก็มีบางคนที่ชิงเที่ยวก่อนปีใหม่เพื่อที่จะหลบหลีกการสัญจรที่แน่นหนาผู้คนที่หลั่งไหลไปกันหนาแน่นที่พักที่เต็มไปด้วยผู้คน อาหารการกินก็ต้องรอนานเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงมีกลุ่มคนบางกลุ่มอย่างที่ว่ามานี้ยอมหยุดก่อนล่วงหน้าเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายและยอมที่จะอยู่บ้านใช้ชีวิตสบายๆในวันที่คนอื่นๆได้พร้อมใจกันไปพักผ่อนที่อาจจะเหนื่อยกว่าปกตินิดหน่อย โอมและส้มเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มีแนวความคิดเช่นเดียวกันคือไม่ชอบเทศกาลที่คนเยอะจนเกินไป เพราะพวกเขาไม่อยากจะใช้ชีวิตลำบากและประสบปัญหาอย่างที่กล่าวมา อีกอย่างหนึ่ง เรื่องอุบัติเหตุก็เช่นกัน ที่เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกเขากลัวกันมาก ก่อนปีใหม่พวกเขาจึงเลือกที่จะไปพักผ่อนตากอากาศที่ทะเลแห่งหนึ่ง เพราะเขาทั้งคู่ชอบทะเลมาก พวกเขาเดินทางถึงที่พักเกือบจะห้าโมงเย็นแล้ว และรู้สึกเหนื่อยและอ่อนเพลียมาก พวกเขาจึงขอพักสายตาก่อนที่จะออกไปรับประทานอาหาร และเดินเล่นชายทะเลยามเย็น ชมพระอาทิตย์ตกดิน แต่อาจจะเป็นเพราะพวกเขาเหนื่อยมากเกินไปหน่อย จึงทำให้พวกเขาหลับไหลไปจนถึงเวลาเกือบๆจะหนึ่งทุ่ม ส้มตกใจตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงเรียกว่า ส้ม ส้ม แต่พอส้มหันกลับไปมองข้างๆตัว ปรากฏว่าโอมยังนอนหลับอยู่เลย ส้มจึงคิดว่าตัวเองคงจะหูฝาดไป เมื่อส้มเห็นว่าโอมยังนอนหลับอยู่ ส้มจึงปล่อยให้โอมนอนไปก่อน เพราะคิดว่าโอมคงเหนื่อยมาก ส่วนตัวส้มเองนั้น ลุกมาเปิดกระเป๋าเสื้อผ้า เพื่อนำเสื้อผ้าเอาออกมาแขวนไว้ในตู้ เพราะพวกเขาต้องพักที่นี่ถึงสามคืนด้วยกัน เมื่อส้มขนเสื้อผ้าและเปิดตู้เสื้อผ้านั้นออก แวบแรก ส้มถึงกับทิ้งเสื้อผ้าที่หิ้วมา ทิ้งลงกับพื้นทั้งหมดด้วยความตกใจ ส้มเห็นอะไรถึงตกใจได้ขนาดนั้น เธอเข่าอ่อนล้มลงไปนั่งกับพื้น แล้วค่อยๆหยิบเสื้อผ้าขึ้นมา เพื่อจะมาแขวนใหม่ด้วยมือที่สั่นเทา แต่ก่อนที่เขาจะเปิดตู้เสื้อผ้าอีกทีนั้น เขาได้หันไปมองให้แน่ใจว่า โอมยังนอนอยู่บนเตียงหรือไม่ ส้มมองเพื่ออะไร หรือว่าส้มเห็นใครอยู่ในตู้เสื้อผ้า ใช่ค่ะ ส้มเห็นโอมยืนอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ส้มคิดว่าส้มคงตาฝาดไปอีกแล้ว ส้มจึงใช้ความพยายามในการรวบรวมความกล้า เปิดตู้เสื้อผ้านั้นอีกครั้ง แต่ส้มหลับตาปี เพราะเธอกลัวว่าเธอจะตาฝาดซ้ำสองอีก เมื่อเธอเปิดตู้เสื้อผ้าแล้ว เธอจึงค่อยๆลืมตาขึ้น และเธอก็รู้สึกโล่งมากๆ ที่คราวนี้เธอไม่เห็นอะไร หรือใครอยู่ในนั้นอีก เธอจึงรีบแขวนเสื้อผ้าจนเสร็จ และเมื่อเธอหันไปดู เธอเห็นว่าโอมยังคงหลับอยู่ เธอจึงจัดเก็บของในส่วนอื่นๆ เพื่อสะดวกในการใช้งานต่อไป เธอเก็บเครื่องสำอางและครีมบำรุงไว้หน้ากระจก เก็บพวกเครื่องใช้ในห้องน้ำไปวางไว้ในห้องน้ำจนเสร็จเรียบร้อย เมื่อเธอออกมาจากห้องน้ำและถ้าโอมยังไม่ตื่นเธอตั้งใจจะปลุกโอมแล้วล่ะ แต่เมื่อเธอออกมาจากห้องน้ำปรากฏว่าโอมไม่ได้นอนอยู่บนที่นอนแล้วแสดงว่าโอมตื่นแล้วแต่ตอนนี้เขาไปไหน ในห้องน้ำก็ไม่มีแน่นอนเพราะส้มเพิ่งจะเดินออกมาจากห้องน้ำ แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกุกกักกุกกัก อยู่ในตู้เสื้อผ้า เธอยอมรับว่าเธอรู้สึกใจคอไม่ค่อยดีกับตู้เสื้อผ้าใบนี้มันดูมืดมืดทึมทึมบอกไม่ถูกหรือเพราะไฟในตู้เสื้อผ้าอาจจะเสียก็ได้ สักพักเสียงกุกกักกุกกักในตู้เสื้อผ้าก็ได้ดังขึ้นอีก ส้มคิดในใจว่าโอมหายไปไหนนะแล้วทำไมต้องหายไปในตอนนี้ด้วยหายไปในตอนที่เธอรู้สึกหวาดกลัวกับอะไรบางอย่างที่เธอไม่แน่ใจ แต่แล้วส้มก็นึกขึ้นได้และเลิกกลัวเพราะตอนนี้ส้มรู้อะไรบางอย่างแล้ว ส้มเปิดตู้เสื้อผ้าอย่างรวดเร็วแล้วโอมก็ทำเสียงแห่หลอกผีใส่ส้มให้ส้มตกใจ ในขณะที่ส้มยืนกอดอกทำหน้าบึ้งและถามโอมว่าสนุกมากไหม โอมหัวเราะและดึงมือส้มมาจับไว้แล้วงอส้ม โอมพูดกับส้มว่าโถแค่นี้โกรธกันเลยหรือ โอมแค่ล้อเล่นนิดหน่อยเอง ส้มจะได้สนุกไง ส้มขอนขวับและพูดว่าสนุกอะไรล่ะหัวใจจะวายตายแล้วนี่จะออกจากตู้มาได้หรือยัง ส้มถามโอมและรู้สึกหงุดหงิดมากขึ้นทุกทีที่โอมมัวแต่ชักช้า แต่เสียงบานเลื่อนกระจกหน้าระเบียงได้ถูกเปิดออก ส้มจึงหันไปมองและเห็นโอมแหวกม่านเดินเข้ามาโอมพูดกับส้มว่า อ้าวส้ม ออกมาจากห้องน้ำแล้วหรือ ขอโทษนะผมเผลอหลับนานไปหน่อย เราไปหาอะไรกินกันเถอะ ในขณะที่ส้มยืนกอดอกอ้าปากค้างอยู่หน้าตู้เสื้อผ้า จนโอมงงที่เห็นส้มยืนสตันอยู่อย่างนั้น โอมเดินเข้ามาเขย่าส้มแล้วถามว่า ส้มส้มเป็นอะไรหรือเปล่า กว่าส้มจะรู้สึกตัวโอมเขย่าอยู่นานแล้วส้มจึงค่อยๆหันกลับไปมองภายในตู้เสื้อผ้านั้นอีกครั้ง ปรากฏว่าไม่มีใคร ไม่มีโอม นี่มันอะไรกัน ส้มคิดในใจว่านี่เธอกำลังเจอกับอะไรกันแน่ ส้มได้แต่เก็บไว้ในใจไม่กล้าบอกโอม แล้วส้มก็พยายามทำตัวให้ปกติที่สุดแล้วออกไปทานข้าวข้างนอกกับโอม พวกเขาไปทานข้าวฟังเพลงและเดินเล่นริมชายหาดในยามค่ำคืนที่ดูเหมือนจะไม่มืดสักเท่าไหร่ ท้องฟ้ามีดาวเต็มฟ้าสวยงาม พวกเขาเดินเล่นไปเรื่อยๆจนจะถึงใกล้ที่พักของพวกเขา ห้องพักของเขาอยู่ชั้นสามมองออกไปนอกระเบียงก็จะเห็นทะเลได้ถึงจะเห็นในมุมสูงแต่มันก็สวยอยู่ดี ในขณะที่โอมพูดว่าเราเดินเล่นอีกสักหน่อยแล้วขึ้นไปพักผ่อนกันเถอะนะ ส้มพยักหน้ารับทราบในขณะที่โอมมองทะเลยามค่ำคืนที่สวยงามในอีกแบบ เมื่อส้มสังเกตว่าพวกเขาเดินมาจนถึงฝั่งตรงกันข้ามที่เป็นหน้าที่พักแล้วส้มกำลังจะบอกโอมแต่ส้มได้เหลือบไปยังหน้าระเบียงห้องของตัวเองมันทำให้ส้มต้องเพ่งมองว่านั่นคือใคร ชายคนที่ยืนอยู่ที่หน้าระเบียงท่ามกลางความมืด ส้มเริ่มจะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเป็นห่วงเรื่องทรัพย์สินเพราะถ้ามีคนเข้าไปยืนที่หน้าห้องของพวกเขาได้แปลว่าชายคนนั้นเข้าห้องของพวกเขาได้แล้วเขาจะหลับเต็มตาได้อย่างไร ในเมื่อต้องนอนอย่างระแวงว่าจะมีใครเปิดประตูเข้ามาปาดคอเขาสองคนทิ้งซะหรือเปล่า ส้มจับมือโอมแล้วเขย่าชี้ให้โอมดูที่หน้าระเบียงหน้าห้องพักของพวกเขา แต่ปรากฏว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว ส้มงงมากแค่ไม่ถึงห้าวินาทีที่ส้มเรียกโอมแต่ชายคนนั้นได้หายไปแล้ว โอมถามส้มว่าเป็นอะไรเพราะส้มมีอาการแปลกๆถึงสองครั้งสองคราแล้ว ส้มมีอาการตกใจจับต้นชนปลายไม่ถูก แต่ส้มก็ตัดสินใจที่จะไม่เล่าเรื่องนี้ให้โอมฟังส้มได้แต่บอกว่าส้มตาฝาดเห็นว่าไฟในห้องติดอยู่ โอมจึงแซวว่า เหนื่อยอยากกลับไปห้องก็ไม่บอกงั้นเรากลับห้องกันเถอะ พวกเขาจึงพากันกลับห้อง เมื่อถึงห้องพักแล้วส้มรู้สึกเหนื่อยล้ายังบอกไม่ถูกส้มจึงขอตัวอาบน้ำก่อน ในขณะที่ส้มอาบน้ำอยู่นั้นเธอเหมือนได้ผ่อนคลายความเครียดและความกังวลทุกอย่าง เธอจึงเปิดน้ำทิ้งไว้ให้น้ำไหลกระทบร่างกายเพื่อคลายความเครียด เมื่อส้มรู้สึกสบายตัวเธอจึงมองกระจกก่อนจะออกจากห้องน้ำแต่เพราะน้ำอุ่นที่เธอเปิดมันทำให้กระจกเป็นฝ้าหมองมัว เธอจึงใช้สำลีเช็ดทำความสะอาดกระจกให้มองเห็นชัดเพราะโอมก็กำลังจะมาใช้ห้องน้ำต่อ ในขณะที่เธอเช็ดกระจกอยู่นั้นเงาของกระจกที่ชัดขึ้นมามันสะท้อนให้เห็นชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ด้านหลังของเธอ โอม เธอเรียกชายผู้นั้นด้วยความตกใจ ด้วยสัญชาตญาณเธอหันไปดูประตูห้องน้ำที่ยังล็อกอยู่ มันเป็นไปไม่ได้ที่โอมจะเข้ามาในห้องน้ำและเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะไม่เห็นว่าเขาเข้ามาตอนไหน ชายคนนั้นที่หน้าเหมือนโอมไม่มีผิดเพี้ยนยืนนิ่งหน้าตาเรียบเฉยไม่พูดไม่จา ส้มตัดสินใจเปิดประตูออกจากห้องน้ำทันทีเธอไปยืนกระหืดกระหอบอยู่ข้างนอกจนโอมถามว่า อ้าวอาบน้ำเสร็จแล้วหรือ ทำไมยืนหอบอย่างนั้นล่ะ นี่ไปอาบน้ำหรือไปวิ่งมาราธอนมา โอมแซวส้มส้มจึงพูดว่ารีบออกมาจากห้องน้ำไปหน่อยน่ะ พอดีคืนนี้มีรายการเกมโชว์ที่ชอบว่าจะเปิดดูสักหน่อย โอมจึงเข้าใจและพูดว่าอ๋ออย่างนี้นี่เอง แล้วโอมก็ยิ้มแล้วบอกว่างั้นเขาอาบน้ำต่อละกันเหนียวตัวมากๆว่าจะแช่น้ำอุ่นตีฟองให้หลับสบายสักหน่อย ส้มยิ้มแล้วรีบไปหยิบเสื้อยืดกางเกงขาสั้นมาสวมทำทีเหมือนไม่มีอะไรเช็ดหัวไปพลางเปิดทีวีไปพลาง เมื่อโอมเข้าห้องน้ำไปแล้วส้มรู้สึกโล่งเพราะส้มไม่อยากให้โอมรู้สึกไม่สบายใจไม่ว่าจะเรื่องอะไรในเวลาที่มาพักผ่อนเช่นนี้ เวลาผ่านไปแค่ห้านาทีไฟในห้องดับทีวีดับแต่ไฟหน้าระเบียงและไฟในห้องน้ำยังใช้งานได้ปกติ ส้มยืนนิ่งท่ามกลางความมืด พลันสายตาของส้มก็ได้เหลือบไปยังมุมมืดที่หน้าตู้เสื้อผ้า ส้มจำได้ถึงรูปร่างและลักษณะของชายคนนั้น ชายคนนั้นเดินช้าๆออกมาจากมุมมืดเดินตรงเข้ามาหาเธอ ส้มรู้สึกเหมือนจะขยับตัวไปไหนไม่ได้ เธอพยายามจะอ้าปากร้องเรียกโอม จนเธอพยายามเรียกจนเสียงออกมาจนได้ เธอเรียกโอมแล้วขอความช่วยเหลือ แต่ชายที่เดินตรงมาหาเธอ ได้พูดขึ้นมาว่า เรียกกูทำไม เสียงนั้นที่ดังขึ้นกับอีกแค่สองก้าวเท่านั้นที่ชายคนนั้นกำลังจะเดินมาถึงตัวเธอ และแล้วเสียงโทรศัพท์ที่วางอยู่ที่โต๊ะโคมไฟก็ได้ดังขึ้น แล้วทุกอย่างก็เหมือนกับถูกปลดล็อก ร่างกายที่ขยับไม่ได้ก็ขยับได้ ไฟและทีวีที่ดับอยู่ก็ติดขึ้นมา เมื่อเธอได้สติเธอจึงไปดูโทรศัพท์ว่าใครโทรมา ซึ่งปรากฏว่าเป็นวิดีโอคอลจากพ่อกับแม่ของเธอที่คอลมาจากเชียงใหม่เพื่อคุยกับลูกสาวเพราะท่านรู้ว่าปีใหม่นี้เธอไม่ได้กลับไปหาพวกท่าน ส้มรู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกได้แต่ขอบคุณพ่อกับแม่ที่โทรมาหาเธอ และขอบคุณพ่อกับแม่ที่ช่วยปกป้องให้เธอแคล้วคลาดจากภยันตรายทุกอย่าง พ่อกับแม่ของเธอหัวเราะและพูดว่าอะไรกันพ่อกับแม่แค่โทรมาคุยเล่นๆด้วยเหมือนทุกทีนั่นแหละ เอาเถอะเอาเถอะพักผ่อนเถอะลูก พ่อกับแม่ก็จะเข้านอนละ แล้วพ่อกับแม่ของเธอก็ได้วางสายไป ส้มกอดโทรศัพท์ไว้แน่นรู้สึกได้ว่าเธอรอดพ้นความน่ากลัวมาได้ก็เพราะพ่อและแม่ของเธอจริงๆ แต่เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่า โอมได้เข้าห้องน้ำไปนานมากแล้วนี่ก็ยี่สิบนาทีเข้าไปแล้ว โอมไม่เคยเข้าห้องน้ำนานแบบนี้มาก่อนเลย ส้มจึงไปเคาะประตูเรียกโอมแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับส้มเคาะเรียกอยู่หลายครั้ง จนเวลาผ่านไปส้มเห็นท่าจะไม่ดีจึงโทรลงไปที่ล็อบบี้เพื่อให้เจ้าหน้าที่ช่วยเปิดห้องน้ำให้เพราะเธอแจ้งว่าอาจจะเกิดอันตรายกับแฟนของเธออยู่ก็ได้เมื่อเจ้าหน้าที่ขึ้นมาและเข้าไปในห้องน้ำแต่พวกเขาก็ไม่พบตัวโอม ส้มนึกขึ้นมาได้ว่าโอมพูดว่าจะนอนแช่น้ำเพื่อผ่อนคลายส้มจึงล้วงมือลงไปในอ่างซึ่งเธอสัมผัสได้ถึงตัวโอม เธอรีบบอกเจ้าหน้าที่ให้ช่วยนำตัวโอมขึ้นมาจากอ่างอย่างเร่งด่วนและเจ้าหน้าที่จึงได้ช่วยกันปฐมพยาบาลโอม ส้มใจแทบจะขาดเพราะเธอไม่รู้ว่าโอมจมลงไปในน้ำนานเท่าไหร่แล้วเธอร้องไห้เรียกหาโอมตลอดเวลา และเหมือนปาฏิหาริย์จะมีจริง เมื่อโอมสำรอกน้ำออกมาและได้สติ และเมื่อรู้ว่าโอมปลอดภัยแล้วส้มแจ้งความจำนงต่อเจ้าหน้าที่ว่าเธอต้องการย้ายห้องภายในคืนนี้ แล้วเธอก็ต่อว่าพนักงานที่บุ๊กห้องให้เธอต้องเจอกับห้องที่มีผี เธอเชื่อว่าพนักงานรู้ดีแต่ก็ยังจะให้เธอพักที่ห้องนี้อีกถ้าแฟนเธอเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ เมื่อเธอพูดถึงขนาดนี้พนักงานจึงจำเป็นต้องย้ายห้องให้เธอภายในคืนนั้นทั้งทั้งที่พนักงานยืนยันว่าห้องที่เธอพักนั้นไม่เคยมีแขกคนไหนเจอปัญหานี้เลย เมื่อเขาสองคนได้ย้ายห้องเรียบร้อยแล้วโอมจึงถามส้มว่าคุณเจอผีในห้องนี้ทำไมคุณไม่บอกผม คุณช่วยเล่าได้ไหม ว่าคุณเจออะไรมาบ้าง ส้มก้มหน้าแล้วเล่าให้โอมฟังทุกอย่าง โอมบอกว่า คุณเจอผีตั้งหลายครั้งหลายคราแต่คุณยังไม่บอกผมเลยว่าผีที่หลอกคุณ เป็นตัวเดียวกันหมดใช่ไหม ส้มมองหน้าโอมแล้วพูดว่า ค่ะตัวเดียวกันทั้งหมด โอมพยักหน้าแล้วพูดว่า คงเป็นผีตัวเดียวกันกับที่ดึงผมลงไปในน้ำและไม่ให้ผมขึ้นมาได้ ส้มทำตาโตแล้วถามโอมว่า โอมรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นผีตัวเดียวกัน และโอมหมายความว่าไงคะ ส้มทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณโดนผีน้องชายฝาแฝดของผมหลอก ส้มถามว่าโอมคุณรู้ได้ยังไง โอมตอบว่า ผมโดนน้องชายฝาแฝดดึงผมลงไปในน้ำทำไมผมถึงจะไม่รู้ว่าคุณรู้ ส้มก้มหน้าแล้วไม่ได้พูดอะไร โอมจึงพูดต่อไปอีกว่า คุณรู้ใช่ไหม ต่อให้เราเปลี่ยนห้องก็ไม่มีประโยชน์อะไรเพราะผี มันไม่ได้อยู่ในห้องแต่มันตามจองเวรจองกรรมผมไปทุกที่ ส้มพูดว่าแต่คุณไม่ได้ผิดนะคะโอมเหตุการณ์ในตอนนั้นตอนที่เรายังเป็นเด็กๆอายุแค่สิบสองขวบเราเป็นเพื่อนบ้านกันและเล่นด้วยกัน วันนั้นพวกเราเล่นพิเรนใช้เก้าอี้แล้วปีนขึ้นไปนั่งเล่นบนหลังตู้เสื้อผ้ากันทั้งหมด แต่โอบน้องชายฝาแฝดของคุณปีนลงมาในจังหวะที่เราสองคนชะโงกหน้าลงมาพอดี ตู้เสื้อผ้าจึงล้มลงมาทำให้เราสองคนตกลงมากระจัดกระจายบาดเจ็บกันไปตามๆกัน แต่โอบโดนตู้เสื้อผ้าทับจนเสียชีวิต มันเป็นอุบัติเหตุนะโอม พวกเราไม่ได้ตั้งใจ และแล้วไฟในห้องนั้นดับพลึบลงมา ร่างของชายคนเดิม เดินเข้ามาหาพวกเขาทั้งสองคน แล้วพูดว่า พวกมึง เคยละอายกันบ้างไหม ไอโอบ มึงก็รู้ดีว่า คนที่ตาย คือกู ไอโอมไง ไม่ใช่มึง ไอโอบ แต่มึงไปขอร้องแม่ว่า มึงขอเป็นตัวกูได้ไหม เพราะมึงคิดถึงกู มึงรู้สึกผิด แต่นั่น มันไม่ใช่ความจริงในใจของมึง มึงอยากเป็นกู เพราะมึงรู้ว่า ไอ้ส้มมันชอบกู และมึง ก็แอบชอบไอ้ส้ม โอมที่ผีตนนั้นอ้างว่าคือโอบรีบปฏิเสธพลวันแล้วบอกว่า ไม่ใช่นะส้มไอโอบมันตายแล้วจริงๆแต่มันเป็นผีไงส้มมันจะพูดยังไงก็ได้ ส้มได้แต่ก้มหน้าร้องไห้ ผีตนนั้นพูดว่า ไอ้ส้ม มึงรู้มาตลอด ว่ากูตายแล้ว ต่อให้ไอ้โอบ มันจะขอให้แม่เก็บเป็นความลับ ว่ามันอยากจะเป็นกูยังไง และมันจะโกหกมึงยังไง แต่ไอ้ส้มมึง มึงก็ต้องจำกูได้ ถึงกูกับไอ้โอบ จะหน้าตาเหมือนกันมากแค่ไหน แต่มึง ก็แยกออกว่าใครคือใคร มึงเป็นคนบอกกูเองว่า มึงจำได้ ว่าจุดต่างของกูกับไอ้โอบที่มีคือ จุดไฟแดงที่หลังใบหูข้างขวา ไอ้ส้ม มึงบอกว่า ตอนมึงโต มึงจะแต่งงานกับกู แล้วมึง จะมาบอกว่า มึงเข้าใจว่าเป็นกูอีกหรือ มึงถึงคบกับไอ้โอบ จนถึงทุกวันนี้ ส้มร้องไห้แล้วบอกว่า โอม ส้มยอมรับผิดแล้ว ส้มจำได้จริงๆ แต่โอมจะให้ส้มทำยังไง ในเมื่อโอมไม่อยู่แล้ว ผีตนนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆคนทั้งสองคน แล้วพูดว่า ความตั้งใจของกู กูอยากให้น้องชายของกู ดูแลมึงแทนกู ไอ้ส้ม แต่ไม่ใช่ ให้พวกมึง มารวมหัวกันหลอกกู ผีที่ว่าน่ากลัวก็แค่หลอก แต่คนที่หลอกผี จะน่ากลัวขนาดไหน เพราะแม้แต่ผีเองยังโดนหลอกได้ บางเรื่องบางที สอนให้รู้ว่า ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความซื่อสัตย์และการพูดความจริงที่มีเหตุผล อาจจะทำให้อะไรอะไร หรือใครๆเข้าใจในจุดนั้นได้ ความจริงถ้าเป็นเจตนาที่ดี ยังไงทุกคนก็เข้าใจ แต่การเริ่มต้นด้วยคำโกหก แปลเจตนายังไง ก็แปลได้ว่า คนนั้นไม่มีความซื่อตรง มุสาวาทา เวรมณีสิกขา ปะทังสมาธิยามิ ด้วยความปรารถนาดี จาก หลอนจาก เรื่อง จริง